วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้แล้วนะครับ ก็จะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับใน เจ็ด จังหวัดนำร่อง สามร้อย บาทนะครับหนึ่งในนั้นก็คือมีภูเก็ตด้วยเหมือนกัน แต่ที่ภูเก็ตเนี่ยทางผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ ตอนนี้แรงงานพม่าเข้ามาแย่งงานแล้ว
อืม
นะฮะปรากฏว่าก็มีการพูดคุยกันหลายเรื่องเหมือนกันว่า หลังจากนี้ไปคนไทยควรจะทำยังไงบ้าง เพราะว่าคนไทยเนี่ยไม่ค่อยสนใจเรื่องของงานบริการเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับในแง่ของทางจังหวัดภูเก็ตนะครับ ว่าเขาจะมีการปรับปรุงและปรับเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ ไปติดตามได้จาก Marketing กวนครับ
ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณไม่ได้ไปภูเก็ตนะ
ไปบ่อยๆผมผมผมติดแหม่ม
นายกอยู่ภูเก็ตตอนนี้ ดูเรื่องการท่องเที่ยว
ผมติดแหม่มเพราะว่าน้องจู้บู้เรียกร้องหาแหม่ม
<laughs> ผมว่าคุณไม่ได้เจอแหม่มหรอก คุณเจออะไรเปล่า
ต้นไม้ใหญ่
พม่าพม่าเต็มไปหมดตอนนี้เมืองทั้งเมืองภูเก็ตเต็มไปด้วยพม่าหมดแล้ว
พม่าไปได้ยังไง
อะ
พม่าเขาเข้าไปพระรามสอง
ตอนนี้นะครับคือทุกอย่างในภูเก็ตเนี่ย cost นะฮะหรือต้นทุนมันสูงขึ้นเยอะเนื่องจากค่าที่ดินนั้นสวิงขึ้นตลอดเวลาทำให้คนภูเก็ตมีความร่ำรวยผิดปกติ และไม่ยอมทำงาน กลายเป็นว่าคนทำงานที่ service ทั้งหมดกลายเป็นคนพม่า
จริงเหรอ
แล้วอย่างนี้ผมถามว่าคนพม่าเนี่ยเข้าไปยกนะเสิร์ฟแต่ไม่กล้าพูดกับแขกทั่วๆไปเพราะเขาพูดภาษาไม่ชัดอะ
ถ้าผมบอกว่าภูเก็ตเขาต้องปรับตัวหลังจากสึนามินะครับเรื่องของที่ดินเรื่องของการทำการท่องเที่ยว
ตอนนี้เจอซีเมพม่าแล้ว
การท่องเที่ยวไปเกี่ยวอะไรพม่า
เอ้าคนพม่าไหลเข้ามาในเมืองหมดเลยการ service แทบทุกอย่างในในเมืองภูเก็ตตอนนี้ทำการไม่ได้ไปโดยคนไทยนะครับแต่โดยคนพม่าหมดเลย
แล้วเขาคุยรู้เรื่องมั้ย
เอ้าอพยพมานี่คุยไม่รู้เรื่องสิครับทีนี้คุยไม่รู้เรื่องผมถามว่าผมไปนั่งอยู่จะสั่งอาหารมากลายเป็นว่าเขายกของมาสั่งเฉยๆเสิร์ฟเฉยๆแต่พอบอกว่าจะสั่งอะไรเขาไม่กล้ารับออเดอร์
เขาพูดครึ่งเสียงหรือเปล่า
ฮะ
เขาพูดครึ่งเสียงมา
ต้องส่งไปร้องเพลงชาติ
อ่ะถ้าเกิดพม่าสื่อสารกับฝรั่งไม่รู้เรื่องแล้วอย่างนี้จะทำยังไงอ่ะหรือว่าในทุนก็เชื่อว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยปุ๊บคนพม่าจะสามารถเรียนรู้ศัพท์ต่างประเทศได้
ผมว่าต้องใช้เวลา
อยู่กลมกลืนกับ foreigner ได้
ตอนนี้รัฐกำลังจัดการเรื่องอะไรครับพาสปอร์ตต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วคุณมีมาตรการเข้มพอป่ะที่จัดการเรื่องพวกนี้ นะครับเทศกาลหนังของคุณเนี่ยลองคิดดูสิตกลงนะต่อไปนี้
โอ้อันนี้ไร้สาระมากเทศกาลหนังภูเก็ตก็ไปทำเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นตัว lead
อืม
แทนตัว film fest นะครับพอหัวหินมาทำปุ๊บหัวหินก็เป็นเป็นโมเดลว่าให้ภูเก็ตเนี่ยเลียนแบบตาม
แล้วเป็นยังไงตกลงเอาหนังพม่ามาฉาย
หนังพม่ามาฉายครับชื่อว่าอะไร
อ๋อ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 ไม่บอก
ในอนาคตพม่าจะเป็นอย่างอินเดียหรือเปล่าสามารถเปิดนานาชาติขึ้นมาได้โดย
หืม
culture
หืม
อย่าลืมนะครับแต่จะถามอาจารย์ว่าถ้าพม่าสามารถเปิดตลาดที่ภูเก็ตได้อะไรจะเป็นสินค้าตัวแรก ที่สามารถจะขาย foreigner ได้
สรง
สโลงเหรอ
อืม แต่ประหลาดนะผมเพิ่งรู้เมื่อไม่กี่วันนี้นะคนเกาหลีไปภูเก็ตไปซื้ออะไร
คนเกาหลีไปภูเก็ตไปซื้ออะไรเหรอ ซื้อผ้า
อืมที่นอนยางพารา
เอาไปทำไมอ่ะ
ใช้นอนเขาบอกว่าเป็น health conscious รักตลาดสุขภาพ รู้เปล่าว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่รู้เปล่า
สุขภาพไปหมดอะแต่ที่
สองหมื่นกว่าบาทต้นทุนเนี่ยซื้อหาดใหญ่
สุขภาพไปหมดเลยสุขภาพไปหมดสุขภาพไปหมดเลยแต่ทำไมพื้นที่ที่พม่าอยู่มันเต็มไปด้วยสุขภาพที่มันแย่
สองพันบาท แล้วคุณอ่ะ
ผมดี